เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยสำหรับทุกวันอาทิตย์แบบนี้ครับเราก็มีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึง10เกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างแล้วก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ เรามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Moonlight Sculptor การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของเกม MMORPG Style Fantasy ครับจากมังฮวาในตำนานอย่างปฏิมากรแสงจันทร์นั่นเองซึ่งสำหรับ Moonlight Sculptor ในภาคนี้ครับก็มาพร้อมกับ 5 คลาสอาชีพหลักได้แก่นักรบ นักเวท นักธนูพลาดิน และก็อาชีพตัวเอกอย่างปฏิมากรแสงจันทร์นั่นเองครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอารมณ์ประมาณคล้ายๆพวก Assassin นะครับทางด้านของระบบการเล่นเนี่ยก็สไตล์เกม MMORPG เกาหลีเลยครบพร้อมเสร็จสรรพด้วยระบบ auto มี dungeon ให้ลงครับมีบอสให้ล่าเปิดหัวแดงตีกันได้มีปาร์ตี้ guild buddy กันครับเล่นกับเพื่อนไม่เหงากันแน่นอนเลยเกมนี้และใครที่ชอบเกมแบบสไตล์ชิลๆครับตัวเกมก็ยังมีระบบของ Life Skill มาให้เล่นกันด้วยเช่นเดียวกันจัดกันมาทั้งหมดนะครับทั้งระบบของการตกปลาการตัดไม้การขุดแร่อะไรต่างๆเรียกได้ว่าครบครันจริงๆครับบวกกับงานภาพกราฟิกสไตล์น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วด้วยอาจจะไม่ได้สวยเวอร์วังอลังการงานสร้างครับแต่โดยรวมก็คือไม่ขี้เหร่เลยถือว่าเป็นการกลับมาสานต่อภาคเดิมที่ปิดไปแล้วนะยังไงใครที่ยังรักเกมนี้ชอบเกมนี้กันอยู่ก็แวะไปจัดไปลองกันดูได้ครับ เกมต่อไป Monster Hunter Now เกมมือถือ Action Franchise Monster Hunter ครับที่จะพาเราเข้าไปล่าแย้ยักษ์ในพื้นที่ใกล้บ้านกันครับโดยความพิเศษของเกมนี้คือเขาจะใส่ระบบของ Geolocation ครับที่จะเป็นการอ้างอิงพื้นที่ที่เราอยู่จริงๆมาไว้ภายในเกมด้วยอารมณ์ประมาณคล้ายๆกับพวกโปเกมอนโกนั่นเองครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะเพราะว่าเขาทำภาพออกมาได้เสมือนจริงมากๆส่วนการต่อสู้เนี่ยเป็นแนวตั้งครับมี monster หลากหลายพันธุ์ให้เลือกเข้าไปบู๊แหลกกันเกมนี้การ action ของเขาเนี่ยมันใช้ได้กันเลยทีเดียวครับ monster แต่ละตัวเนี่ยกว่าจะล้มได้ก็ถือว่าตึงมือเอาเรื่องเหมือนกันนะและนอกจากให้เราล่า monster แล้วครับตัวเกมยังใส่พวกของระบบการ craft ของการหาอาวุธการอัปเกรดชุดเกราะมาให้เล่นกันได้ด้วยแถมยังสามารถเล่นกับเพื่อนกันได้อีกด้วยครับจัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เปิดประสบการณ์การเล่นเกมที่ไม่เหมือนเดิมมากๆครับ มากันที่เกม Dig and Dungeons เกมมือถือ ARPG ครับ การผจญภัยเอาชีวิตรอดครับ ที่จะมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกการ์ตูน 3D สวยงามคมชัด จัดเต็ม gameplay ลื่นๆ แบบหัวแตก เกมนี้หลักๆเลยคือจะให้เราได้เข้าไปบวกกับ monster ใน dungeon หา item เด็ดๆมาใช้งานกัน ซึ่งการเล่นของเขาไม่ซับซ้อนเลย เล่นเพลินมากๆ มีอะไรพบเจอภายในเกมกันเยอะดี มีระบบของ skill tree ในการปรับแต่งตัวละครกันด้วยครับ ก็คือออกแบบความแกร่งไม่ซ้ำใครเลยทีเดียวครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยนะ เกมนี้เล่นฆ่าเวลาก็ได้ครับ เล่นจริงจังก็พอไหวน่าสนใจกันอยู่ครับ มาดูกันต่อกับเกม Heir of Light: Eclipse เกมมือถือ Idle จาก Heir of Light นั่นเองครับ เกมน้ำดีคุณภาพจาก Com2uS กันอีกแล้วนะ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกม Idle งานดีที่อยากแนะนำให้เข้าไปลองกันมากๆครับ โดยตัวเกมจะเป็นการเล่นแบบจัดทีม 5 ตัวละครออกต่อสู้ผจญภัยในโลกของ Dark Fantasy จัดเต็มระบบการเล่นที่ครบครันครับ ทั้งการตะลุยเนื้อเรื่องไต่หอคอยลง dungeon arena PVP กับเพื่อนก็ทำได้ครับ และที่ชอบเลยเนี่ยคืองานภาพของเขาเนี่ยนะครับที่ทำมาสไตล์ artwork สวยจริงๆ เป็นสไตล์ dark dark ดูแบบโหดๆกันดีครับอ๋อที่สำคัญครับตัวเกมนี้มาพร้อมกับภาษาไทยด้วย ฉะนั้นครับไม่ว่าจะ detail เยอะแค่ไหนก็อ่านกันออกอย่างแน่นอน เกมแนวสไตล์ idle แบบนี้ครับหาเล่นได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเขาทำออกมากันเยอะจริงๆ แต่จะหาเกมดีๆภาพสวยๆแบบนี้ก็คงจะยากครับ ยังไงไปลองกันดูนะ ถ้าชอบเนี่ยจอยกันได้ยาวๆครับสำหรับตัวเกมนี้ มาต่อกันที่เกม Last Ultima เกม MMORPG ครับธีมแฟนตาซีตะวันตก ใครที่ชอบสไตล์ MMO บู๊แหลกเนี่ยเกมนี้น่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียวครับ และนอกจากการเล่นที่ถือว่ามันใช้ได้แล้วเนี่ยระบบเกมก็ครบครันครับ จัดมาเต็มๆนะตามสไตล์ของเกมเก็บเวล ทั้งระบบสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ใส่ปีกอวดแฟชั่นครับ ทางด้านของงานภาพกราฟิกเนี่ยไม่ได้หนีห่างเกมอื่นเท่าไหร่นัก ก็คือประมาณแนวเดียวกันนี่แหละ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าเกมนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างลื่นครับ กราฟิกต่างๆ ก็ถือว่าดูดีไม่ขี้เหร่ถ้าหากว่าใครสนใจนะเกมสไตล์เก็บเวลที่ไม่กินสเปคเครื่องหนักจนเกินไปเกมนี้ถือว่าน่าสนใจครับ เพราะว่าเขาจัดระบบกันมาแบบครบถ้วนเลย ถือว่าเป็นหนึ่งเกมไฟล์เล็กสเปคต่ำครับที่แนะนำให้ไปลองพิจารณากันดูครับ จัดกันต่อด้วยเกม Luna Rebirth เกม Idle Adventure ครับที่จะมาในรูปแบบแนวตั้งครับให้เราได้เข้าไปเล่นกันแบบชิลๆ โดยเกมนี้จุดเด่นของเขาอยู่ที่งานภาพเนี่ยนะครับที่จะมาสไตล์ของ 3D น่ารักแนวเดียวกับ Ragnarok อะไรประมาณนั้นเลย ระบบการเล่นเนี่ยจะให้เราได้ออกไปผจญภัยในโลกแฟนตาซี ที่โหมดการเล่นของเขาเนี่ยมีสนุกสนุกกันเพียบครับ ทั้งหอคอย raid boss guild war มีแฟชั่น costume น่ารักน่ารักครับให้เราสามารถปรับแต่งตัวละครกันได้ด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือเกม Star Idle เนี่ยมีระบบฟาร์ม auto ครับ สายปล่อยบอทปล่อยจอเนี่ยน่าถูกใจกันอย่างแน่นอน หรือใครที่เป็นคนทำงานไม่ค่อยมีเวลานะ ก็เกมนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีมากๆครับ เกมถัดมา The Wizard Diary อีกหนึ่งเกม idle ที่เรียกได้ว่าตลาดเกมตอนนี้มาแรงมากๆเลย โดยทุกเกมนั้นจะมาในธีมของแม่มดน้อยออกตะลุยด่านเคลียร์ภารกิจพิชิตบอส ซึ่งมีโหมดการเล่นท้าทายเพียบนะ ทั้ง challenge dungeon หอคอย arena และก็ World Boss เป็นเกมที่เน้นให้อัปเกรดตัวละครเพิ่ม status ปั๊มสถานะนะให้แข็งแกร่งมากที่สุดครับ เพื่อที่จะได้สามารถตะลุยไปยัง stage ที่สูงเพิ่มขึ้นไปได้ครับ สายปั้นตัวละครนะน่าจะเล่นกันได้แบบยาวๆครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยคืองานภาพเลยจะเป็นสไตล์การ์ตูนครับ ซึ่งใครที่ชอบสไตล์ภาพแบบนี้ถือว่าสวยเลย แต่ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยสไตล์ภาพแบบนี้ก็คือว่าเกลียดไปเลยนะ ข้อดีของเขาเนี่ยคือดูดสเปคเครื่องได้น้อยมากๆครับ มือถือใครไม่แรงเนี่ยก็เล่นได้แบบนานๆลื่นๆ เครื่องไม่ร้อนครับ เอาเป็นว่าใครที่กำลังตามหาเกมภาพน่ารักนะ บวกกับสไตล์การเล่นแบบชิลๆครับ เกมนี้ถือว่าแนะนำไปลองกันดูครับ ถัดมาเป็นเกม Japanese Rural Life Adventure ถ้าหากว่าอยากได้เกมเล่นเพลินๆครับที่บรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่นเกมนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆครับ นี่คือเกมมือถือ Life Simulation ที่จะให้เราได้เข้าไปใช้ชีวิตแบบ Slow Life ในหมู่บ้านชนบทแบบสไตล์ญี่ปุ่นกันสำหรับตัวเกมของเขามีคอนเทนต์ให้ทำกันเยอะมากๆเน้นการเล่นตาม quest เป็นหลัก ซึ่งก็จะมี quest แยกย่อยให้ทำกันเพียบ ส่วนการเล่นเนี่ยถือว่าไม่ซับซ้อน และค่อนข้างให้อิสระในการเล่นอยู่พอสมควร โดยเราเนี่ยจะเลือกออกทำ quest อันไหนก่อนกันได้ครับทั้งการซ่อมแซมบ้าน ปลูกผัก เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ ตกปลาหรือเป็นการจับแมลงสำรวจโลกภายในเกมนี้นะ คือมีการหาทรัพยากรมา craft ของแล้วก็สร้างไอเทมกันได้ด้วย จุดนี้ถือได้ว่าโคตร work และอีกหนึ่งจุดเด่นหลักของตัวเกมนี้ครับ คืองานภาพกราฟิกเนี่ยนะครับ ที่จะมีสไตล์ของตนเองเป็นแบบ 16 บิตนะ ดูน่ารักน่ารักครับ แถมยังสามารถเล่นออฟไลน์ไม่ต่อเน็ตกันได้ด้วย โดยรวมครับเป็นเกมที่ดีต่อใจมากๆครับ เล่นเอาไว้เพลินๆชิลๆเนี่ยตัวเกมนี้ถือว่าโคตรจะดีครับ เกมต่อไป Alice Final Weapon อีกหนึ่งเกมแนว Idle RPG ครับที่จะมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกดูง่ายสบายตา ตัวเกมเนี่ยโคตรจะน่ารักตะมูตะมีไปหมดครับ ทางด้านของ gameplay เนี่ยบอกได้เลยว่าน่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะ จัดเต็มระบบการเล่นมาให้แบบจุกๆครับ ทั้งการอัปเกรด mission กาชปองครับ แต่ละอย่างเนี่ยทำกันได้ง่ายๆเลย เล่นเพลินเล่นชิลกันเข้าไปอีกนะงานนี้ ตัวเกมเน้นปล่อยจอตามสไตล์เกม Idle เลยนะครับ ดูความเทพของตัวละคร เกมเมอร์สายชิลไม่ค่อยมีเวลาเล่นต้องทำมาหากินนะครับ เกมนี้ถือว่ามีติดเครื่องเอาไว้ไม่มีเหงาแน่นอนครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับกับเกม Code Geass Lost Story เกมมือถือสไตล์ Tower Defense ครับจากอนิเมะของ Code Geass นั่นเองที่จะให้เราเนี่ยไปตั้งป้อมหุ่นยนต์รบ Knightmare ครับออกต่อสู้กันอย่างเต็มรูปแบบ ภายในเกมนั้นมีโหมดการเล่นรองรับกันเพียบครับ ทั้งโหมดการเล่นแบบสไตล์เนื้อเรื่องของอนิเมะโหมด Diary Challenge ภารกิจ arena ต่างๆ การ summon ถือได้ว่าครบเครื่องมากๆ ที่สำคัญครับยังขนตัวละครและก็หุ่นรบ Knightmare กันมาแบบจัดเต็ม แฟนๆของอนิเมะเรื่องนี้หรือใครชอบแบบสไตล์หุ่นยนต์นะได้ฟินกันอยู่ไม่น้อย ทางด้านของงานภาพเนี่ยจะเป็นสไตล์ 3D ครับ งานดีใช้ได้กันเลยทีเดียวนะ มีการตัดฉากแอนิเมชัน cutscene แบบสวยๆเท่ๆให้เราได้ดูกันด้วย จุดนี้ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีเยี่ยมครับ เกมนี้เหมาะมากๆนะ คนที่ชอบสไตล์วางแผนหรือใครที่เป็นคอเกมแนว Tower Defense ครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 10 เกมมือถือเปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่อยากได้เกมมือถือแนวไหน หรืออยากให้แนะนำเกมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยสำหรับทุกวันอาทิตย์แบบนี้ครับเราก็มีเกมมือถือที่